สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกต้นตีนเป็ดน้ำกันค่ะ ตีนเป็ดน้ำนี่นะคะ ก็ลักษณะประโยชน์ของเขาก็คือผลนั่นเองค่ะ ผลเมื่อผลแก่นะคะ จะมีเป็นสีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสุกจากต้นผลเป็นผลสดก็จะมีเม็ดเดี่ยวแข็งแรงนะคะ รูปวงรีหรือกลม ผลสดสีเขียวนะคะ เมื่อสุกสังเกตง่ายๆก็คือสีสีม่วงเข้ม อันนี้ก็เป็นผลแก่นะคะ วิธีการเพาะก็ง่ายๆ เมื่อได้ผลแก่แล้วก็วางไว้ วันนี้เราก็จะมาปลูกต้นกันค่ะ หลังจากที่เราวางไว้ในรังโฟมนะคะ เขาก็จะมีรากแล้วก็มีต้น มาให้เราเห็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ย้ายต้นในลงในถุงดำนะคะ ถามว่าเราเพาะขั้นแรกในถุงดำได้เลยไหมก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าการย้ายแล้วปลูกวิธีนี้ดีกว่าค่ะ เพราะเราจะได้รากที่ปริมาณมากแล้วก็แข็งแรงนั่นเองค่ะ ดินที่ใช้ปลูกก็จะเป็นดินร่วนผสมใบ ก้ามปูแล้วก็ มะพร้าวสับนั่นเองค่ะ เราก็ขุดนะคะ ขุดบริเวณ ลูกของเขานะคะ ใช้ช้อนก็ได้ ถ้าดินของเรานิ่มนะคะ ใช้ช้อนจกลงมา ต้นตีนเป็ดน้ำนี่นะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือผลของเขานั่นเองค่ะนำสามารถ มาเป็นเพาะเพาะเม็ดแล้วก็มาปลูกต้นกล้วยไม้ ปลูกต้นเดฟต่างๆ ซึ่งเป็น ผลที่มีความสวยงามแล้วก็มาทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆได้มากมายนะคะ ก็ต้นปีต้นตีนเป็ดน้ำนะคะ ปกติแล้วก็จะสูงไม่มาก ประมาณ สิบสอง เมตรนะคะ ถ้าต้นของเขาสมบูรณ์มากๆก็จะประมาณนี้ ดอกของเขาก็สีขาวค่ะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นประเภทเดียวกับพญาสัตบรรณ อันนี้คนละแบบกันนะคะ เพราะว่าลูกของเขาก็จะกลม เมื่อดอกโรยนะคะ เขาจะมีลูกให้เราเห็น โดยปกติลูกเขาก็จะสุกประมาณเดือนพฤษภา เมษาพฤษภาก็จะเริ่ม ร่วงหล่นจากต้นนะคะ เราจะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บเม็ดมาเพาะแบบนี้ค่ะ การย้ายลงถุงดำแล้วก็กบให้ บริเวณครึ่งเม็ดนะคะ เพื่อที่จะให้ความชื้นลงไปด้านล่างของราก เวลาเราปลูกเราก็จะปลูกง่ายก็คืออนุบาลไว้ถุงดำ หลังจากนั้นเราก็จะพร้อมปลูกได้เลยค่ะ ก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ไปปัจจุบันก็นิยมปลูก แล้วที่สำคัญก็คือผลสามารถนำไปทำประโยชน์ได้มากมายหลายอย่างค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม ต้นตีนเป็ดน้ำก็เป็นต้นไม้ที่ มีความสวยงามและก็ทำประโยชน์ได้มากมายค่ะ